สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวัดฝานะครับผมว่าความสูงของฝาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่า แซนโต้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมว่า ระยะฝามันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาวัดดูกันครับผม ฝาใบนี้ ไม่แน่ใจว่าเคยซ่อมมาหรือเปล่า ไม่เคยปาดฝามาหรือเปล่าครับผมทีเนี้ยมันก็เป็นปัญหาของแซนโต้ก็คือ ฝามันโผล่จะไปปาดฝานะครับผมแล้วก็ นั่นแหละคือปัญหาว่าเขาเคยปาดมาหรือยังนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองวัดกันก่อนครับผม ผมจะวัดจากรูร่องลึกตรงนี้ครับผม เรามาดูกัน 5 มิลครับผม ความสูงของฝา 5 มิลนะครับผม มาทีนี้ฝั่งนี้นะครับผม 4.5 มิล 4.5 มิลนะอีกรอบหนึ่งนะ เลื่อนมาอีกที่หนึ่งนิดนึง 4.5 มิลครับผม 4.5 มิลนะครับผม แล้วเราวัดจากฝาตรงนี้ เราจะมาวัดจากตรงไหนที่จะวัดได้อีก ตรงขอบนี้ครับผม ขอบนี้2 มิล นะครับผม วัดจากฝาตรงนี้2 มิล ตรงนี้5 มิล ตรงนี้ 4.5 มิล เดี๋ยว มันคลาดเคลื่อนนิดนึง เดี๋ยวผมวัดตรงนี้แทนครับผม อาจจะไม่ถึง 4.5 มิลด้วยซ้ำครับอาจจะต่ำกว่าอีกเนาะ ก็ มันก็อาจจะมีการเอียงกันบ้างครับผม 2 มิล 5 มิล 4.5 มิล คือความหนาของฝาจากฐานทีนี้เราจะเอาด้านข้างบ้างตรงนี้ ก็วัดได้ ตรงสันตรงนี้ก็วัดได้นี่ช่างหลงหรือตรงนี้ก็วัดได้ เฮ้ยตรงนี้วัดได้ไหม ดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมช่างหลง มันจะถึงฐานแล้วใช่ป่ะฝั่งนี้ยังเยอะกว่าเห็นไหม ฝั่งนี้จะถึงฐานแล้วฝั่งนี้เยอะกว่า แสดงว่า ฝานี้อาจจะเคยปาดมาแล้ว นี่ ฝั่งนี้ อันนี้ยืนนี่ ไงดี งั้นเราวัดดูก่อนแล้วกันเราวัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ ตรงฐานนี้ เดี๋ยวลองดูนะตึ๊บ1 มิลครับผม 1 มิล ฝั่งนี้ ไม่ต้องวัดเลยติด ฝั่งนี้ติดเลยครับผม แทบจะติดกันเลยไม่ต้องวัดเลยอ่ะ ทีนี้ฝั่งนี้ เอาเหมือนกันเลย ฝั่งนี้ติดเลยเห็นไหม เนี่ยไม่มีสันเลย แสดงว่าเคยปาดมาแล้ว อ่ะไม่เป็นไรเราดูฝั่งนี้ ตึ๊บ1 มิลครับผม1 มิล อ่ะ ทีนี้เรามาวัดจากร่องตรงนี้มั่งตัว A เนี่ย ร่องตรงนี้ครับผมว่าเป็นเท่าไหร่3 มิล ไม่เห็น3 มิลเห็นไหม ลองถ่ายให้เห็นเลข0แล้วก็ขีดตรงนี้นะ3 มิลนะครับผมแล้วฝั่งทางนี้3 มิล ทำไมอันนี้ไม่เหมือนเพื่อนนะช่างหลง ทำไมนี่มัน เอ้ยไม่ใช่แล้วช่างหลง เนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
C
อ่ะ ก็ มีตรงไหนอีก วัดตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้ร่องตรงนี้วัดได้ไหมไม่ได้หรอกตรงนี้มันทะลุ ไปยาว ตรงนี้ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็เราวัดที่ฐานมันเนาะฐานนี่ฐานนี่ ฐานด้านข้างเนี้ย ก็ฝานี้สรุปเคยปาดมาแล้วครับผมก็ เราก็จะไปปาดซ้ำอีกครับผมก็ ดูว่ามันจะ ถึงวาล์วไหม วาล์วออกมาเนี่ยนะครับผมมันจะมีผลกระทบไหม
เกือบถึง ตรงเนี้ยเฉียดๆเลย
ต้องดูทีหนึ่งนะ ถือว่าโกง ก็โกงสักมิลหนึ่งนี่แหละอ่ะโอเคสเปคเราวัดได้ประมาณนี้ครับผมถ้า ฝาอื่นวัดได้สูงกว่านี้ก็อาจจะเป็นสเปคใหม่ครับผมก็สเปคล่าสุดได้ประมาณนี้นะครับผมสเปคนี้คือปาดมาแล้ว นะ โอเคเดี๋ยวเราจะปาดใหม่แล้วเรามาวัดให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับผม